สี
อ่ะ ทำไมมัน
นึกว่าเอาเดธ แมท
Your team captured point Alpha.
เอาเป็น
เป็น
Your team has the lead.
checkpoint Deathmatch เบื่อละอันนี้ก็มันดิ
เออ เออ
Your team captured point Beta.
ชั้นสองใช่ไหมกิฟ
เออ
โอเคเดี๋ยวพี่ขึ้นไป พี่เห็นแล้วอยู่ชั้นล่าง
Your team captured point Charlie. Your team controls all points. Your team has lost point Alpha.
โอ้ไอ้เหี้ยยิงเข้าหัวไม่แตกมันกู้คืน
ตายหนึ่ง
อุ้ย
ซีมันกู้ซีมันกู้
เออ
Your team has lost point Charlie.
มันเกือบตายแล้วตัวหนึ่ง อยู่บ้านเราสองตัวเลย
เออเออเออ
เฮ้ยตุ๋ยได้
โอเค
มันเลงกิ๊บ
ป่วยขึ้นไปเสียเปรียบหายเลย ซีนี่ระวัง
มีตัวมาข้างหลังตัวหนึ่ง
ไปกู้ซีผมจะไปกู้ซี
Incoming swarm.
จะแตกแล้วซีจะแตกแล้วไทม์ชั้น สอง
Your team captured point Alpha.
ขาดนัด เดียวเลย
ครับ
แม่ง
มีคนวิ่งตามตูดผมมาว่ะ
พี่นี่แหละทำ
พี่กิฟพี่กิฟ ซีมีอีกตัวหนึ่งข้างบนชั้นสอง ไอ้บ้าเด็กไม่ถึง แต่พี่เฝ้าบีไว้มันต้องลงมาบีแน่ๆเลย
ไอ้เหลืออีกตัวหนึ่งครับ
Your team has lost point Alpha.
เอมันยึดอยู่
เออพี่จะขึ้นไป เฮ้ยมันเจ็บ เออ
Swarm eliminated. Your team captured point Charlie.
อุ้ย มีเออยู่ตัวสองตัวสามตัวเลยเต็มเลย
แตกตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งข้างบน พี่ยึดละ
Your team has lost point Beta.
พี่ยึดอยู่ยึด A อยู่ มันอยู่ B กันอะ
อยู่ข้างล่าง
เออ
Your team captured point Alpha.
อยู่ในรถไฟ
อุ้ย
สวย
ยิงโดนกำแพงสุด
มันอยู่ข้างล่าง
กิฟข้างหน้ากิฟตรงบันไดกิฟ
Your team has lost point Charlie.
กิฟลงไปไม่ได้ระเบิด
กิฟหลังกิฟยิงกิฟอยู่
อ่า
ในรถไฟเจ็บกิฟ
โอ้ย โดนลุมสอง
เดี๋ยวพี่ขึ้นไป ลงไป
Your team captured point Beta.
ขึ้นมาละ
อุ้ยสัตว์บาตูก้า
หมด
อีดอก
โอ้ย
มันกำลังขึ้นไปหากิฟไปแค่นี้อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเออ
โอเคครับ
กิฟยิงตีนมันอยู่ โอเค มันน่าจะอยู่ตึกถัดไป
กิฟ เคนนี่เล่น support นะ
เอาเหรอ
Incoming swarm.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนยิง ซอมบี้มาที่ไหนนะ
ตายกิฟอะ กิฟผีเข้าเคนนี่พี่ผาย
Your team has
โอ้
แล้วจะลองโดนยึด
lost point Alpha.
แป๊บนึงกิฟยึดซีอยู่อะ
บีก็โดน
ไม่เป็นไรพี่รออยู่บีอยู่พี่บีอยู่พี่
Your team captured point.
โอเคกำลังไป
มันอยู่บนหัวพี่พี่รอมันเดินข้ามไปฝั่งนู้น
Swarm eliminated.
อยู่
กิฟลงข้างล่างแป๊บนึงนะ
หลังเข้ากิฟไปเจอข้างล่างตัวหนึ่งมายิงหลังพี่
ไป
เอ้ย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 ซีมันยึดซี
กำลัง
ซีเห รอ
Your team has lost point Charlie.
พี่กำลังขึ้น A ไป อ๋อแค่นี้อยู่ A โอเค
เออ
Your team captured point Alpha.
อีกตัวนึงกิฟ
ครับ
ขึ้นไปยึดเลย
ไป อ๋อทำมันไอ้นี่อยู่
Your team is winning.
สองคนแล้วมันไว
Your team captured point Charlie.
ไป
Your team controls all points.
ไอ้ทามข้างหลัง
Your team has lost point Alpha.
เอ๊ะ ไม่ใช่นี่หว่า
เคนนี่เปล่า
ใครอยู่ A วะ
มีคนขึ้นไปสอง อ่ะ support คลิก
ครับ
กระสุน
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปเอา
มันตายตัวหนึ่ง
ที่หนึ่ง
มันตายตัวหนึ่งแค่นี้ เฮ้ย
กิฟขึ้น
Incoming swarm.
ยิงแล้วนะ
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายไทม์หลังพี่
มันตายแล้วเหมือนกัน
มันเข้าไปในนี้ อยู่ใต้ตีนไทม์แต่กิฟอะ
โอเค
Your team has lost point Beta.
กีตาร์
หวยเอ้ย
Swarm eliminated. Your team captured point Beta.
อะไรพี่สู้จนตัวตาย ที่ด่าน
กิฟพี่กิ
Your team has
ผีเนี่ย
อุ้ย
ฟเอ้ยพี่นี่ระวังโดนหลอย
lost point Beta.
เอเหรอ
สี่
ซีเหรอ
โอเค
มันตายแล้วมันตายแล้วทำฆ่าไปแล้ว
เดี๋ยวพี่กลับไปเอาบีก่อน
โอเคค่ะ กิ๊บกำลังจะไปบี
พี่ไปเอง อุ้ย มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
อุ๊ย แป๊บนึง
มันได้ให้โดดลงหน้าต่างได้วะ
โอ้ย โกงจัง
Your team has lost point Charlie. Your team captured point Alpha.
โอ้ ยขึ้นเถอะ อุ๊ย
ได้อยู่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 
เออ เดินโดนเคมอมัน
ถามอ้อมขวาลงไปเลยถามอ้อมขวาลงบันไดไปเลย สองตัวเว้ย อุ้ย ไม่โดน โอ้ย6 คะแนนนี้
Your team captured point Beta.
ไอ้สัตว์ไม่กล้าแลกเลย
Incoming swarm.
อ้าวชนะเฉยเก่งว่ะ
<laughs>
กูจะพูดอะไร <laughs> อย่างซุยเลยอย่างซุย <laughs>